มนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิต ที่มีศักยภาพในการเติบโตอย่างไม่มีที่สิ้นสุด ไม่ใช่แค่ทางร่างกาย แต่รวมถึงจิตใจ ความคิด และจิตวิญญาณ ตั้งแต่โบราณกาล ปรัชญาหลายแขนงได้กล่าวถึงการพัฒนาตัวเองในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการไล่ตามความรู้ การขัดเกลาจิตใจ หรือการค้นหาความหมายของชีวิต การเติบโตเป็นกระบวนการไม่ใช่เป้าหมาย ปรัชญาแนวสโตอิกสอนว่า ชีวิตไม่ใช่เรื่องของการบรรลุจุดหมายปลายทาง แต่เป็นการเดินทางที่ต้องฝึกฝนและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เช่นเดียวกับนักคิดอย่างเฮราคลิตุสที่กล่าวว่า ไม่มีใครสามารถก้าวลงในแม่น้ำสายเดิมได้สองครั้ง ซึ่งหมายความว่าทุกอย่างเปลี่ยนแปลงตลอดเวลารวมถึงตัวเราเอง อุปสรรคคือส่วนหนึ่งของการเติบโต แนวคิดจากปรัชญาพุทธศาสนาและเซนชี้ให้เห็นว่า ความทุกข์และอุปสรรคไม่ใช่สิ่งที่ควรหลีกเลี่ยง แต่เป็นครูที่สอนให้เราเข้าใจตนเองและโลก นักปรัชญาอย่างฟรีดริช นิตเช่ ก็มีแนวคิดที่สอดคล้องกันเมื่อกล่าวว่า สิ่งที่ไม่ฆ่าคุณทำให้คุณแข็งแกร่งขึ้น การรู้จักตนเองคือกุญแจสู่การพัฒนา โสเครติสเคยกล่าวว่าจงรู้จักตนเอง ซึ่งเป็นหลักฐานของการพัฒนาตัวเองอย่างแท้จริง การเติบโตไม่ใช่การสะสมความรู้ หรือความสามารถภายนอกเท่านั้น แต่คือการเข้าใจจุดแข็ง จุดอ่อน อารมณ์ และแรงจูงใจของตนเอง เสรีภาพในการเลือกและการสร้างตัวตน ฌอง ปอล ซาร์ตนักปรัชญาแนวอธิภาวนิยมเชื่อว่า มนุษย์ไม่มีตัวตนที่ถูกกำหนดไว้ล่วงหน้า แต่เรามีอิสระที่จะสร้างตัวเองขึ้นมาใหม่ ผ่านการเลือกและการกระทำของเราเอง ดังนั้นการพัฒนาตัวเองคือการตัดสินใจเลือกเส้นทางของเราอย่างมีสติ และรับผิดชอบต่อผลลัพธ์ สมดุลระหว่างการเปลี่ยนแปลงและการยอมรับ บางครั้งการเติบโตไม่ได้หมายถึงการพยายามเปลี่ยนแปลงทุกอย่าง แต่อาจหมายถึงการเรียนรู้ที่จะยอมรับสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้ นักปรัชญาเต๋าอย่างเหลาจือสอนว่า น้ำอ่อนโยนที่สุด แต่สามารถกัดเซาะหินได้ ซึ่งหมายถึงการพัฒนาตัวเอง อาจไม่ได้เกิดจากความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่เกิดจากความสามารถในการปรับตัวและไหลไปกับชีวิต การเติบโตคือกระบวนการที่ไม่มีที่สิ้นสุด การพัฒนาตัวเองไม่ใช่เส้นทางที่มีจุดสิ้นสุด แต่เป็นการเดินทางที่ต้องฝึกฝนและเรียนรู้ตลอดชีวิต ปรัชญาสอนให้เราตระหนักว่า ความเปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ อุปสรรคคือโอกาสในการเติบโต และการรู้จักตนเองคือกุญแจสู่การพัฒนา ในท้ายที่สุดการเติบโตของมนุษย์ อาจไม่ได้วัดจากความสำเร็จทางวัตถุหรือชื่อเสียง แต่อาจอยู่ที่ว่าเรากลายเป็นคนที่ดีขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น และสามารถเผชิญกับชีวิตได้อย่างสงบและมั่นคงมากขึ้นหรือไม่ หากข้อมูลในคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยครับ ที่สำคัญ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ